นี่ก็อยู่กรุงเทพก็มาช่วยพี่
ครับ อันนี้ร้านของคนอื่นใช่ไหมครับ
ของพี่นี่
อ๋อเขาไม่ว่า อันนี้แล้วพี่ขายอะไรอะครับ
อะไรนะ
พี่ขายอะไรอะครับ
เล่าเหรอก็เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวที่บ้านนอกเหรอครับ
เป็นชาวนาค่ะใช่
ที่จังหวัดอะไรอะครับ
มุกดาหาร
มุกดาหาร
ไม่ได้ล้อเล่นเมื่อกี้นะเลี้ยงวัวจริงนะ
<laughs> ใช่ใช่ครับผมเข้าใจ Amazing มากกับมึง ทำไมวะ
That's alright.
อะไรนะ
That's alright.
อะไรจ๊ะ
ของผมเอาผัดไทยครับเส้นนี้ครับ
แต่มันนิดนึงนะ
น้ำมันนิดเดียวครับโอเคครับ
ใส่อะไรใส่ไข่ใส่ไก่ไหม
ใส่เอาผมเอาใส่ไข่ครับ เอาถั่วงอกเยอะๆครับ แล้วพี่มาจากอังกฤษใช่ไหมครับ
อะไรนะ
มาจากอังกฤษใช่ไหมครับ
ใช่เป็นคนอังกฤษ
มาจากเมืองอะไรอะครับ
London
ลอนดอน
London จริงๆนะใช่ลอนดอนนะ
<laughs> พี่อยู่มุกดาหารทำไมไม่ไปสอนหนังสืออะครับ
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา ไม่รักเด็ก เพราะว่าพี่ ผมก็มาจากยโสธร
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เรียนที่หนึ่งก็เป็นคนเจริญชายนะ
พี่พูดจริงเหรอครับ
คนที่ขายเสื้อยืดที่อยู่นะ
เป็นฝรั่งเหรอครับ
ไม่ก็เป็นคนยโส
อ๋อจริงเหรอครับ พี่พูดอีสานได้ไหมครับ
ก็พูดภาษาลาวมากกว่าเราภาษาท้องถิ่นแถวบ้านเราแบบเหมือนกับ
ภาษาลาวภาษาลาวฟังลาวนะบอก
ภาษาลาวง่ายกว่าเพราะถ้าเป็นภาษาอีสานก็มันเหมือนกับผสมงงๆหน่อย
เอาภาษาลาวมันก็ภาษาอีสานมันคือกันตอนนั้นภาษาลาวมันคือกันเลย
คล้ายๆกับประเทศกันแต่ว่ามันเป็นตรงกันนะบางเทื่อ
<laughs> เลิศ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  มันคือกันมันไม่ได้แตกต่างกันเลยมันแค่แบบว่า
พี่รู้จักเดอะบาร์ลาวไหม
อันนี้ผมก็ว่าลาวคือกันพี่รู้จัก
พี่รู้จักเดอะบาร์ลาวไหม
ไม่ได้ก็ไว้มาหาเด้อ
<laughs> ได้ครับ
มาซอยแบบลูกขี้งัวนะ
ได้ครับ พี่กลับอังกฤษบ้างไหมอ่ะ
ปีหน้าสบายยังไม่ทันไปเป็น3 ปีแล้วปีหน้าสบาย
เอาพี่นาสิไปใช่ไหมเมืองเอาเมืองเอาเท่าไหร่ครับ
ค่ะน้ำแข็งไปเลย เออสัก